ทำไม รูปหลวงปู่ทวด คนห้อยถึงไม่ตายโหง เพราะหลวงปู่ท่านทิ้งบารมีไว้เต็มแผ่นดิน ใช่ไหมล่ะ แค่กรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ย เข้าไม่ถึง มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราห้อยอยู่เนี่ย ขนาดห้อยอยู่เนี่ย <laughs> ยังมีประโยชน์นะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองห้ามห่างจากพระ ให้ติดตัวตลอด เพราะเองไม่รู้ในอดีตเองทำอะไรมามั่ง พระท่านสว่าง ยิ่งพระโพธิสัตว์เนี่ย มันเป็นสื่อบารมีของท่านอยู่แล้วไง ท่านสว่างอยู่เนี่ย กรรมเล็กๆน้อยๆมัน ไม่ส่งผลอยู่แล้วท่านบอก ถ้าจิตเองอยู่กับท่านด้วยล่ะ มันจะสว่างขนาดไหนอ่ะ แล้วสว่างไปขนาดไหนเพราะบารมีท่านเต็มแผ่นดินนะใช่ไหมล่ะพอเรานึกถึงท่านเนี่ย บารมีทั้งหมดน่ะก็มาที่พระก็มาที่เราไง นึกออกไหม มันก็คลื่นวิทยุคลื่นโทรศัพท์คลื่นอะไรพวกนี้เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเข้าใจแล้วตุห่างจากพระไม่ได้หรอก เอาจริงเรื่องจริงนะเนี่ย ตอนที่ฝึกกับท่านท่านให้พิจารณาเรื่องนี้ มันง่ายๆ